รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัว ในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ ซึ่งหัวข้อข่าวมีดังนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เปิดกิจกรรมโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่ออนุรักษ์ทะเลปัตตานี จังหวัดปัตตานีจัดงานประเพณีถือศีลกินเจปัตตานี ประจำปี 2568 ณ ศาลเจ้าเล่งจูเกียง อำเภอเมืองปัตตานี 3 ตัวแทนแห่งความภาคภูมิใจสพท.สืบสานมรดกโลกบนเวทีโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ 2568 และข่าว จังหวัดปัตตานีแจ้งประชาสัมพันธ์ ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเปิดกิจกรรมโครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่ออนุรักษ์ทะเลปัตตานี วันนี้เวลา 9 นาฬิกา ณ บริเวณลานนกกระยาง ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดกิจกรรม โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่ออนุรักษ์ทะเลปัตตานี ซึ่งจัดโดยสมาคมการประมงจังหวัดปัตตานีร่วมกับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บริษัทแวลูราเอเนยีประเทศไทยจำกัด และบริษัทพลังโสพลจำกัด โดยมีนางอันเกตลีลาไพบูลย์ นายกสมาคมการประมงจังหวัดปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่จากกรมประมง นักเรียนนักศึกษาและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นางอันเกตลีลาไพบูลย์ นายกสมาคมการประมงจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้น เพื่อฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในพื้นที่ชายฝั่ง สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศทางทะเล รวมถึงการเป็นการสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนร่วมกันอนุรักษ์และใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน ซึ่งปัจจุบันภาวะมลพิษในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นมีมากมาย สร้างการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ประกอบกับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น การจับสัตว์น้ำจึงมีระดับที่สูงขึ้น ทั้งเพื่อการบริโภคและการค้า จึงทำให้สัตว์น้ำมีจำนวนลดลง และสัตว์น้ำบางชนิดกำลังเข้าสู่ภาวะใกล้สูญพันธุ์ โครงการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำจึงถือเป็นกิจกรรมที่เป็นสาธารณประโยชน์แก่ส่วนรวม ทั้งในชุมชนพื้นที่จังหวัดปัตตานี และในวงกว้างระดับภูมิภาคโดยรวม ในโอกาสนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้กล่าวว่า การอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือกัน เพื่อให้ทะเลปัตตานียังคงอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งทำกินของชุมชนชายฝั่ง และเป็นสมบัติทางธรรมชาติ ที่ส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการขับเคลื่อนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรทางทะเลของจังหวัดปัตตานี เพื่อให้ทะเลปัตตานีคงความงดงาม และอุดมสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำหลากหลายชนิด อาทิ กุ้ง ปลากระพง ปลาขี้ตัง ปูม้า รวมกว่า 10 ล้านตัวลงสู่ทะเล เพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำ และรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลในระยะยาวอีกด้วย จังหวัดปัตตานีจัดงานประเพณีถือศีลกินเจปัตตานี ประจำปี 2568 ณ ศาลเจ้าเล่งจู่เกียง อำเภอเมืองปัตตานี เมื่อวานนี้เวลา 17 นาฬิกา ที่บริเวณศาลเจ้าเล่งจู่เกียง ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ตำบลอานอรู อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานเปิดงานประเพณีถือศีลกินเจปัตตานี ประจำปี 2568 โดยมีนายเศรษฐ์อัญยุฟรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ในวันสุกรีแวมามะ นายอำเภอเมืองปัตตานี รองนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานี ประธานมูลนิธิเทพปูชนียสถานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว หัวหน้าส่วนราชการ มูลนิธิ สมาคม ชมรม และชาวไทยเชื้อสายจีนเข้าร่วมกิจกรรม นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า เทศบาลเมืองปัตตานี และมูลนิธิเทพปูชนียสถานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของประเพณีกินเจ จึงได้กำหนดจัดงานเทศกาลกินเจประจำปี 2568 ขึ้น ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 ตุลาคม 2568 รวม 10 วัน 10 คืน เพื่อเป็นการอนุรักษ์ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีน สร้างการส่งเสริมอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ที่ได้สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งการถือศีลกินเจนี้เป็นความเชื่อถือที่ยึดถือกันมาแต่โบราณ เป็นกุศลบายของนักปราชญ์ราชบัณฑิต ผู้มีจิตกุศลที่ต้องการให้ผู้คนอยู่ในศีลในธรรม ถือศีลกินเจทำบุญสุนทาน เพื่อให้มีจิตใจอ่อนโยน งดการฆ่าสัตว์ และละเว้นการกินเนื้อสัตว์ มีความเมตตากรุณาต่อสัตว์โลกทั้งหลาย ชำระจิตใจให้ดีงาม ดังนั้นการกินเจนอกจากจะก่อให้เกิดผลดีต่อจิตใจแล้ว ยังครอบคลุมถึงการมีสุขภาพพลานามัยที่ดีอีกด้วย นอกจากนี้ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 28 ตุลาคม 2568 เวลา 18:30 น.ถึง 19:30 น.จะมีการสวดมนต์จีนบำเพ็ญธรรมเสริมสิริมงคลโดยสมาชิกญาติธรรมพุทธสถานเซียนเต๋อและสมาคมญาติธรรมพุทธสถานไหเอินที่บริเวณมูลนิธิเทพปูชนียสถานเจ้าแม่ลิมกอเหนียวและจะมีพิธีปิดงานในวันที่ 29 ตุลาคม 2568 3 ตัวแทนแห่งความภาคภูมิใจสพฐ.สืบสานมรดกโลกบนเวทีโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ 2568 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอแสดงความยินดีกับ 3 ตัวแทนเยาวชนคนเก่งที่สามารถผ่านการคัดเลือกเป็นนักแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตอนสัตยพาลีนักเรียนสังกัดสพฐ.ที่ผ่านการคัดเลือกเป็นนักแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพปี 2568 โขนยักษ์จำนวน 3 คนได้แก่ นายณัฐนัย อินทมน โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปัตตานี นายตรีธาดาคำแก้ว โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนีจำกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต 2 นายธนพลอยู่สมบูรณ์ โรงเรียนชลบุรีสุขบดสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง โอกาสนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานชื่นชมที่ได้เห็นเยาวชนนักเรียนในสังกัดก้าวขึ้นสู่เวทีการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงที่ทรงคุณค่าของชาติไทยได้รับการคัดเลือกให้เป็นนักแสดงโขนไม่เพียงสะท้อนถึงความสามารถความมุ่งมั่นและความทุ่มเทของนักเรียนเท่านั้นแต่ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพของระบบการศึกษาไทยในการปลูกฝังเยาวชนให้มีความรู้ความสามารถและสำนึกรักในวัฒนธรรมอันล้ำค่าเยาวชนทั้ง3คนที่ได้รับเกียรติให้ร่วมแสดงในปี 2568 ถือเป็นตัวแทนของความภาคภูมิใจของสพฐ.ที่สามารถก้าวสู่เวทีระดับประเทศนอกจากนี้ครูฉัตรชัยฉิมประสิทธิ์โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารและครูนฤนาถบุญมาจากโรงเรียนชลบุรีสุขบดครูผู้ควบคุมและฝึกซ้อมนักเรียนได้เปิดเผยว่าบทบาทของนักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกในครั้งนี้มิใช่เพียงแค่การแสดงออกทางศิลปะเพียงอย่างเดียวหากแต่เป็นการแสดงแรงบันดาลใจไปสู่เด็กและเยาวชนทั่วประเทศให้ได้เห็นถึงคุณค่าของความเพียรพยายามอีกด้วย จังหวัดปัตตานีแจ้งประชาสัมพันธ์ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ จังหวัดปัตตานีแจ้งประชาสัมพันธ์ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ โดยผู้สมัครเข้าร่วมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดปัตตานี สามารถรับเสื้อได้ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาที ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี โทรศัพท์ 062 619 1669 งานราชการนั้นเป็นงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับวิถีชีวิตของประชาชน ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นปกติ ตามสถานการณ์และกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป ข้าราชการทุกคนจึงต้องทำความเข้าใจงานในหน้าที่ของตนให้กระจ่างชัด และรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องเหมาะสม โดยยึดมั่นแน่วแน่อยู่ในเป้าหมายของการปฏิบัติราชการ คือประโยชน์สุขของประชาชน และความเจริญมั่นคงของประเทศชาติ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการปี 2564 จบข่าว หทัยการเพชรประวัติอ่าน